มันก็จะได้ราคาคือยิ่งเราใช้นานเท่าไหร่
ของฉันคือสาระอยู่ไหนเหรอ
นั่งสมาธิได้ แล้วรู้สึกว่า
แล้วเป็นไงล่ะเสียดายไหม
ใช้ จิตวิทยามีเรื่อง trauma
การสรุปรวมยอด
เออ
ว่าในปีที่แล้วเนี่ยมีอะไรที่ซื้อแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพบกับรักรัคชีรีนนะคะ วันนี้เรามีแขกคนพิเศษ
อุ๊ย
นี
โอ้ย
่ MonaMaison ค่ะ
ค่ะมนจากช่อง MonaMaison นะคะโอ้ยวันนี้เป็นเกียรติมาก
ดีใจมาก เรียกได้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปีเลยก็ว่า
โอ้โหเรามาฟื้นคืนชีพให้ช่องรักชีรีนค่ะเย้
สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเป็นการสรุปรวมยอด
เออ
ว่าในปีที่แล้วเนี่ยมีอะไรที่ซื้อแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่า
ทุก category
ทุก category
เออ
ไม่มีจำกัด ได้ข่าวว่าอย่างมนเนี่ยคือเรากลับไปดูคอนเทนต์ต่างๆของมนอะคือมนได้ทำเกี่ยวกับแบบการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
อืม อื
low buy year คือ
มอืม low buy
ไม่ค่อยซื้ออะไรอะ
อืม
ดังนั้นอะมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับรัก
อืม
ที่แบบมีแต่คลิปป้ายยาซื้อกันหน่ำช็อปกันหน่ำป้ายยาดังนั้นเรารู้สึกว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคนดูว่าความแตกต่างของทั้งสองคู่อะแบบช็อปจ๋าเลยกับอีกฝั่งหนึ่งซื้อคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเงี้ย
อ่าอ่า อ่า เออ อ๋อใช่เป็นคนคิดเยอะจริงๆมา
จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูค่ะเอาของมนก่อนเลยดีกว่าเราสลับกันแบบทีละชิ้นดีไหม
ได้ เราควรที่จะเริ่มเราว่าเราเริ่มกับหมวดสุขภาพก่อนดีกว่า
ได้เลย
แต่จริงๆรักก็ใส่ลูลูป่ะ
ไม่ได้ทั้งหมดรักมีแบรนด์ไทยด้วยแล้วว่า
อ่า อ่าโอเค
ใช่
คือจริงๆ เราเป็นคนที่ใช้ Active Wear แบบคุ้มมาก เพราะออกกำลังกายวันเว้นวันเลย ฉะนั้นอะไรที่แบบได้ใช้ในการออกกำลังกาย เรารู้สึกว่าเราลงทุนได้ ก็จะมีทั้งของแบรนด์ไทย แล้วก็มีทั้งของแบรนด์ต่างประเทศด้วย ซึ่งคือ Lululemon เพราะว่าปีที่ผ่านมาเรามาวิ่งสวนเยอะขึ้น แล้วพอเราวิ่งตอนเช้ามันก็เจอแดดเนาะ เราก็หาหมวกที่ตรงเนี้ยต้องโปร่งสบาย แล้วมันก็ต้องกันแดดด้วย แล้วก็ดีไซน์ก็ต้อง basic อะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงเนี้ยคือมันไม่ทำให้แบบอับอะไรเลย เวลาเราวิ่งเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ก็แบบใส่สบายมาก แล้วก็ซักแป๊บเดียวก็คือแห้งประมาณนี้
อันนี้ซักเครื่องได้เลยไหมคะหรือว่าซักมือ
เราซักมือเร็วๆเลย ใช่
อุ้ยเบามากทุกคนคือน้ำหนักดีมากน้ำหนักเบาเลยอ่ะคือรู้เลยว่าใส่สบายอ่ะ
อืม อืม แล้วก็อีก item หนึ่งที่มาเพื่อการวิ่งเหมือนกัน <laughs> ก็คือกางเกงขาสั้นอันนี้ของแบรนด์ไทยนะคะ on the block เป็นแบรนด์ที่เราใส่เขามานานแล้วผ้าเขาดีมากเลยเลกกิ้งปกติก็จะใส่ 5 ส่วนแล้วก็ขายาวแล้วเขาเพิ่งออกรุ่นที่เป็นขาสั้นมาแล้วดู ข้างในเขาแก้ pain point ที่แบบว่ามันชอ่บเลิก
ใช่ ใช
ขึ้นมาใช่ป่ะเขาก็จะมีเป็นแบบแถบยางที่เป็นแบบจุด จุดๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนนึกออกปะเวลาเราใส่กางเกงขาสั้นอะมันจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะ
อืม
ล้างเป้า
ใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยคือเขาแก้ pain point อย่างที่บอกแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนกันลื่นอะข้างในเหมือนถุงเท้ากันลื่นข้างล่างอะแต่ว่ามันตรงขากางเกงโอ้ยเลิศ
ใช่ ดีมาก อื ม แล้วก็แบบเราชอบสีด้วยแล้วก็ตรงข้างๆเขาก็จะมี pocket อย่างนี้คือมันเราว่าดีไซน์มันดีมากแล้วก็มันจะไม่ใช่ biker short มันจะสั้นกว่านั้นใครที่ชอบขาสั้นแบบสั้นเอวเออ
ตรงประมาณตรงเอวตรงพุงอะ
อืม
มันเก็บ2ชั้นทุกคนรักว่าตรงเนี้ยเก็บพุงได้ดี
อืม จริงชอบมากจริง
เห็นเลย อ่ะของรักเลยชิ้นแรก
เป่าเลย
กระเป๋า คือด้วยความที่ออกอีเวนต์บ่อยแล้วก็เข้าออฟฟิศทำงานเป็น
อืม อืม
the แบกของเยอะอะไรเงี้ยบางทีใส่แบบสมุดโน้ตแบบปากกาดินสออะไรคือบางทีถ้าเราใช้กระเป๋าที่มันเล็กมากๆตามเทรนด์
อืม อืม
ทุกวันนี้มันใส่ไม่ได้
อืมใช้ไม่ได้จริง
มันไม่ไหวจริงครั้นเราจะถือถุงผ้าไปอีเวนต์มันก็กลัวจะไม่ให้เกียรติ
<laughs> เออเออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราลงทุนกับกระเป๋าใบนี้คุ้มค่ามากแล้วก็ใช้ได้บ่อยมากแล้วก็คนถามหลังไมค์มาบ่อยนะคะอันนี้เป็นของ
อืม
DeMellier
ลอนดอน อืม
London นะคะอันนี้คือลักพรีมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าค่าเงินมันลงไง
อื มอื ม
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าราคาประมาณ 20,000 แต่เราใช้
อืมมันดูดีดูแพง
เกือบทุกวันดังนั้นอะเกิร์แมท
อืม อ่าใช่
มัน
อันนี้เป็นคอนเซปต์ cost per use ถ้าเอาเราเอาราคามาหารจำนวน ครั้งที่เราใช้
วัน
มันก็จะได้ราคา คือยิ่งเราใช้นานเท่าไหร่
ใช่
มันก็จะยิ่งคุ้มมากเท่านั้นเออ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือใช้เกือบทุกวันเลยหนังเป็นหนังแท้นะคะเหมือนเป็นหนังวัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อืมเออดูทนดีนะ
ทนมากสมบุกสมบันสุดๆแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากอันนี้ก็คือแค่บางส่วนเยอะก็คือเยอะ
อืม อ๋อ เลิศ
อย่างแรก
item ต่อไปเลย
เอาของคุณต่ออ่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้เรารู้สึกว่าถ้าใครที่เป็นสายที่ชอบทำคอนเทนต์ควรจะมี
คอนเทนต์ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
จริงเหรอถามจริง
อันนี้ติดอะไร
ถามจริง
เหมือนจริง
คือเวลาเราทำคอนเทนต์อะบางทีอะ ถ้าเป็นมือถือเนาะเขาจะติดไอ้ตัว
อันนี้ที่มันดูดกระจกปะ
ใช่ ใช่บางทีแบบ
อ๋อ
ที่ติดหลังเคสมือถืออะอันนั้นเราก็ว่าดีแต่ว่า
เวลาใส่เคสอ่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นรูป
อ่า
ขึ้นรูปให้แต่มันไม่สวย
อ่า
ดังนั้นอะเราก็เลยพกไอ้ตัวนี้ตลอด
ติดสวย
ติดสวย ติดแกรมติดสุดแกรมเราก็เลยพกไอ้ตัวนี้ตลอดคือมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วน้ำหนักมันเบาแล้วมันสามารถ
อื ม
ดึงออกมาแบบอย่างเงี้ย
อื
เวลาติดอ่ะมันเป็น auto มันเป็นสุญญากาศเนี่ย
ม สูญญากาศเหรอ โอ
แล้วมันแน่นมาก
้แล้วใช้ถ่านอะไรอ่ะ
เนี่ย ไม่ชาร์จและชาร์จทีนึงอ่ะคือนานมากตั้งแต่เราซื้อมาแล้วชาร์จครั้งเดียวเองมั้ย
เฮ้ยเหรอ อ๋อ
คือมันแทบไม่ไอ้นี่เลยคือแค่เป็นพื้นผิวที่แบบเป็นกระจกหรือเป็นอะไรที่มันเรียบๆเลยอ่ะคือดูดได้เลยอย่างเงี้ย
ดูดได้อืม เท่าไหร่คะอันนี้
ไม่กี่ร้อย
อืม
ถูกมากไม่กี่ร้อยแล้วก็แบบติดแน่นทำคอนเทนต์ได้แบบดีมาก อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ
ลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ให้ใน description box นะคะ
คือของทุกชิ้นน่ะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ทุกอันว่ามีอะไรบ้าง
เอออ่ะสายคอนเทนต์มาแล้วเราต้องเจออ่ะเราเอานี้ก่อน Samsung Galaxy Z Flip 6 คือฉันใช้อันนี้น่าจะเป็นเครื่องที่ 3 แล้วมั้งที่เป็น Flip คือรู้สึกว่า เออเราอ่ะเป็นสาย productive เราทำงานเยอะ ฉะนั้นอ่ะการที่เราไม่ได้เป็นคนที่ชอบถ่ายตลอด เอางี้ดีกว่าเราเป็น content creator รุ่นหลัง ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้ชีวิตไปด้วย แล้วก็ทำงานแบบที่ว่าทำน้อยได้มากอ่ะเออบางทีเราเจอเพื่อนเรารู้สึกอุ้ยเราอยากมีฟุตช่วงนี้จัง
Balance
แต่ว่าเราไม่ได้อยากที่จะตั้งกล้องตลอดอ่ะเราก็จะแบบอ่ะโอเคแกเดี๋ยวเราขอถ่ายเนาะปุ๊บเราก็วางไว้แล้วก็คุยกันใช้ชีวิตไป แล้วเราก็แค่มาไอ้นี่กล้อง
คือมันสะดวกแค่วางแล้วก็ได้เลย
ไม่ นี่เป็นเหตุผลที่เราไม่เคยจะต้องไปหาแบบที่ดูดที่แปะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแค่ จบ
ก็คือถ้าสายซัมซุงอ่ะ
อืม
สาย Android อ่ะก็แนะนำแต่ถ้าเป็น iPhone มันไม่ได้จริงๆ
ดีมาก อื
ก็เอาเป็นตัวดูดดีกัน
ม โอ้ แต่คือสำหรับแบบมือถือซัมซุงเราว่ามันมีฟังก์ชันที่ดีแบบหลากหลายอะสำหรับคนที่แบบชอบทำแบบทำงานต้องแก้นู่นแก้นี่เยอะๆก็จะมีรุ่นที่มีปากกาเออแต่ว่าสำหรับเรา
ใช่ใช่เห็นอยู่
อันเนี้ย
ที่ลบคนที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เดี๋ยวนี้เขามี AI ไงอืมประมาณนี้ค่ะ
เลิศ คือแบบของมนมีแต่อะไรที่มันดู
มีสาระ
มีสาระ ของฉันคือสาระอยู่ไหนเหรอ เดี๋ยว อันนี้นิดนึงละกัน ก็คือใช้
โอ้ โห favorite จริงแหละ
favorite จริงก็คือปีที่แล้วอ่ะใช้ประมาณ 10ห้ลอดได้
เฮ้ยเราเคยใช อ๋อแต่ว่าเราใช้สีทอง
รักชอบสีนี้เลย
อันนี้เป็นสูตรอะไรนะ
อันนี้เป็นสูตรปกติ เป็น brightening คือมันจะมีหลายหลายอันที่มันเป็น
brightening อ่า
brightening ที่เป็นสีชมพูนั่นก็มีแต่เราก็ชอบสูตรอันนี้
อืมอืม
Daily Brightening UV Protector
อื มอืม
อันนี้คือดีที่สุดสำหรับคนผิวแห้ง
อ่า
คือพอรักก็เป็นคนผิวแบบบางทีมันบางทีแห้งบางทีไม่ balance อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นตัวที่ทำให้ผิวอะเหมือน คือไม่ใช่แค่บำรุง มันกลับมาดีขึ้นได้บางคนอะ
อืม อืม
ไปลงทุนแค่กับเรื่องสกินแคร์
อืม
แต่ว่าทากันแดดอะทาของอะไรก็ได้
อืมอืม
เรารู้สึกว่ากันแดดเป็นอะไรที่ควรลงทุนมากกว่าสกินแคร์ด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้ผิวดีค่ะทุกคน
อืม อืม
ดังนั้น Elixir ตัวนี้แนะนำมากๆ เขาเป็นแบรนด์แบบในเครือชิเซโดแหละ แต่ว่าอยู่ใน tier ที่พรีเมียมกว่า
อืมเราซื้อมาตอนที่เราไปญี่ปุ่นแล้วเราก็ทาสีทองอยู่อะก็ชอบนะแต่มันเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันเออก็อาจจะเหมาะกับสีนั้นมากกว่า
สีทองน่าจะเป็น aging อะไรสักอย่าง
อื ม
อันเนี้ยดีมากแล้วก็ผู้ชายอ่ะพี่ไปอ่ะคือเขาจะผิวคล้ำกว่ารักใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาเลือกกันแดดอ่ะเลือกยากมากเพราะน่าจะเทา
ก็วอกอืม
อันอื่นน่ะหน้าเทาหมดแต่อันนี้ไม่เทาค่ะผู้ชายใช้ได้ก็คือแย่งกันใช้สุดปีที่แล้วก็คือซื้อตุนแบบพอเป็นโปรอะไรเงี้ยก็ซื้อไป10หลอดเลยอ่ะ
อืม อ่าอ่ะ
ชอบมาก
มาถ้าเราจะมา beauty แล้วนั้น แต่เรามา beauty แบบผมละกัน คือเป็นคนที่แบบผมแห้งมาก แล้วก็เป็นแต่ว่าเวลาใช้อะไรก็จะชอบแบบติดหอม
ขอจับ อ่า
เออ
นี่แห้งเหรอ
แห้งแห้งมาก คือเป็นคนที่แบบผมอยากโศก ผมเส้นใหญ่ด้วย
เก็บผมดีกว่าไม่กล้าให้จับเลย
โอ้โห มาขนาดนี้ แต่ว่าอันเนี้ยคือได้มาตอนที่ไปทริปโคเปนเฮเกนแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะซื้ออะไรสักอย่างใน
อืม
Sephora ที่มันไม่มีในไทย แล้วพอดีแบรนด์เนี้ยคือเคยเห็น เพราะว่าเจ้าของเขาเป็น influ ต่างประเทศ แล้วก็เคยเห็นว่าแบบมันเป็น product ที่ hype มาก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราลองจัดเป็น travel size มา <laughs> เพราะว่าเอาจริงๆ คือเป็นคนที่แบบซื้อของน้อยแล้วเวลาเราใช้แล้วเราอยากจะใช้ให้หมด
อืม
ฉะนั้นอะอะไรที่เราซื้อเป็น travel size ได้ เราก็จะพยายามซื้อเป็น travel size อันนี้เราก็เลยจะเป็นแบบขวดที่เราพกไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ แล้วเราก็รู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมาก คือ oil มันจะมีความหนักระดับหนึ่ง แต่ว่า กลิ่นหอมมาก คือมันจะแบบเบา
เพิ่งเคยเห็นคนมือเล็กกว่ารักก็วันนี้ <laughs> ปกติ
ๆใส่เลยเปลือง
ปกติ ปกติกับเพื่อนอะไม่เคยมีใครมือเล็กกว่ารักเลยอะมนเป็นคนแรก
เพราะเราตัวเล็กกว่าด้วยเราสูง155เอง
ใช่พอๆกันละ57
จริงเหรอ
เออพอกันเลย
แต่เธอติดสายส้นสูงไง
เออใช่ใช่ใช่
เออ
อุ้ยแล้วเป็นไงล่ะเสียดายไหม
ประมาณนี้แล้วรู้สึกว่า ใช้
ไม่กลับไปซื้อยากอีกไหมลำบาก
คือ แต่ อาชีพแบบเราอะเราต้องตัดใจไว้ว่าเราอะต้องลองของไปเรื่อยๆ ฉะนั้นน่ะเราอย่าซื้อ full size เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ไปลองของมาอยู่ดี เราก็จะได้มาบอกทุกคนได้ว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วอันไหนมันเลิศยังไง
อ่า มีเหตุผลมีเหตุผล
จริง
แบรนด์นี้ก็เห็นตลอดแล้วอยากได้มาร์กมันเหมือนกัน
ตอนนี้ค่ะกีซู อืม
น่าซื้อน่าซื้อแต่งหน้าอีกแล้ว อันนี้เป็นสายแบบคือเมื่อก่อนอะสิ่งที่ใช้ในการแต่งหน้าแล้วยากที่สุดขั้นตอนคือการติดขนตาปลอม
อืม
เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการรอกาวแห้งกาวเกือบแห้งค่อยติดไปมันใช้เวลานาน
อื ม เดี๋ยวเพเยออีกอะไรอีก
ใช่แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมอะไรที่แบบเราควรต้องมีมาก
อืม
อันนี้ <laughs> คือขนตาปลอมที่มีกาวในตัวแล้วมันแบ่งเป็นชิ้นอย่างดีดังนั้นอะเราแค่ติดมันติดเลย
อืม
แล้วมันสบายมากคือมันทำให้ปกติแล้วสมมุติเราติดขนตาปลอมประมาณ5นาทีอันเนี้ย1นาทีไม่ถึงครึ่งวิ
อืม เธอติด5 นาทีเหรอ <laughs> ฉันติดเร็วมากอยู่แล้ว
อันนี้คือครึ่งวิคือเสร็จเลยอะคือทำให้แบบ
อันนี้คือมีกาวอยู่แล้ว
ใช่เราแค่หยิบเขาแต่เราต้องมีแหนบเฉพาะของเขาแบนๆแบบนี้ใช่ปะ
อืม อืม
แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ติดติดติดคือมันเร็วมากแค่แบบ
อืม เหมือนราคาดีด้วยเคยเห็นในตอตอ
ใช่ 100กว่าบาท
อืมอืม
มันดีมากมันเป็นเราว่าเป็นนวัตกรรมที่มาแรงที่สุดในปีที่แล้วและควรต้องมีได้
อืมอ่ะเกี่ยวกับดวงตาฉันหาวิธีโยงจนได้ เราเอาแว่นมาอันนี้เป็นแว่นรุ่นที่แบบเอาจริงๆมันค่อนข้างหายากคือเป็นของ Gentle Monster X Maison Margiela จริงๆ Margiela เป็นแบรนด์ที่เราชอบมากอยู่แล้ว แล้วก็พอดีอันเนี้ยเอาจริงไม่ได้ไปเห็นเองเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ชอบเดินห้าง
อืม
เพราะว่าเป็นการตัดใจจากการซื้ออย่างหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเห็นเพื่อนใส่
อืม อ่า
แล้วเราก็แบบแกแว่นยังไงของอะไรว่าสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนตอนนั้นเพื่อนใส่เป็นสีแบบกระแล้วเราก็อ่ะพุ่งตัวไปที่ Gentle Monster M Sphere เอ้ย M Quartier แล้วแน่นอนเขาบอกว่าของหมด เพราะว่าคอลเลกชัน collab ของ Gentle Monster เกือบทุกคอลเลกชันมันจะขายดีมาก
อ่า อ่าใช่
แต่ trick ของการไปได้ของที่หน้าร้านนะคะ ก็คือไปตอแยที่หน้าเคาน์เตอร์
จริงเหรอ
พอเขาบอกว่าหมดแล้ว แล้วเราก็ไปตอ อยากได้จังเลยอะค่ะ ของเข้าอีกทีเมื่อไหร่ยังไง
ตื้อตื้อ
แล้วเขาก็เอ๊ะเหมือนสีน้ำตาลจะมีนะคะ
อ่า
ชิ้นหนึ่งในสต็อกเดี๋ยวไปดูให้ แล้วมีจริงๆ ดิฉันก็เลยได้มา
ตื้อตื้อตื้อ
ใช่ ถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่มีอะลองไปตื้อดูอันนี้เพิ่งไปรับจากการทำเลนมาเลยเมื่อวาน
ลองใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ่า
คือมันเป็นทรงที่แบบเรารู้สึกว่ามันใส่ได้ everyday แล้วมันจะ ลุคแบบมินิมอลหน่อยก็ได้หรือว่าลุคแบบเปรี้ยวๆหน่อยติดแฟชั่นก็ได้
อืมอืมอืม
คือวันที่แบบเราอยากได้accessory ให้ลุคเรามันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นก็หยิบมาใส่ได้ แต่อันเนี้ย
อืม
คือตัดเป็นเลนที่แบบเปลี่ยนสีด้วยก็คือออกไปกลางแดด
กันอยู่ อ่า แล้วก็กันแสงสีฟ้าด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้กันแสงสีฟ้า
เอ้าเหรอดูข้างๆมันมีความม่วงๆอ่ะแล้วนึกว่ากันด้วย
อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนสีได้เป็นสีชาถ้าเกิดเราออกแดด มันก็คือแบบใส่ใช้ชีวิตได้จริง แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแว่นกันแดด
เออเลิศ
ก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าคุ้มค่าการลงทุน
อีกชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราขาดไม่ได้เลย คือไม้
อืม
แต่เป็นไมค์ของโบย่า
อ่า
อันเนี้ยเป็นไมค์ที่ถูกและดีจริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่ามันใช้งานได้แบบมันพกไปไหนได้ทุกที่เพราะว่ามันเบาแล้วมันเล็กมาก
อืม แล้วเสียบก้นปุ๊บก็ได้ปั๊บ
เสียบก้นปกติไมค์เราไม่อ้างอิงชื่อบางทีอะ <laughs> เราเสียบเสร็จแล้วเวลาเราจะฟังเสียงเราต้องดึงตูดออกก่อน
อืมใช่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 
เราต้องดึงตูดออกแล้วเราค่อยฟังเสียงว่าที่อัดไปอะมันติดหรือเปล่าแล้วรักอะเคยแบบอัดทางเทปเสร็จแล้วอะ
เสียงไม่เข้า
เสียงไม่เข้าเสียงหายก็เลยนอยไปเลยก็เลยเนี่ยเจอไมค์โบย่าเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันมีอะไรนะตัดเสียงรบกวนด้วย
อื
เราไปดูที่เขาแบบทดสอบอะแบบว่าเขาเปิดไดอยู่แล้วเขาก็เอาเป็นปุ่มแบบตัดเสียงรบกวนแล้วเขาก็พูดเนี้ย
ม อ๋อไม่มีเสียงใดเลยอืม
ปกติมากมันลดมากถึงมันจะไม่กริบ 100% ขนาดนั้นแต่แบบ 95% อะได้แล้วก็พกพาง่ายแล้วราคาน่ารักก็คือ900กว่าบาทโอ้
อืม อืมอุ้ยราคาดีมาก
ก็คือแบบ ใช่แล้วแบบมันพกได้เลยมันแบบแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยเออแล้วก็ว่า
อืม
โอเคมาก
เราเข้า tech แล้วเราอยากจะ อันนี้ละกัน อันนี้จริงๆ คืออาจจะดูเหมือนแบบนาฬิกาปกติเนาะ อันนี้คือ Garmin Venu 3S
ๆอืมอืม
ซึ่ง อันนี้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชเรือนแรกที่เราใส่จริงจัง ตัวนี้นอกจากการแบบ tracking เรื่องสุขภาพได้แล้วดูแบบวัด stress level วัดพวกแคลอรี่เวลาเรา burn ออกกำลังกายต่างๆ ใช่ไหมฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์ชีวิตเรามากก็คือเราสามารถใช้มันนั่งสมาธิได้ เออมันจะมีโหมด
แล้วเราจะใส่ตอนนั่งสมาธิเพื่อ
ถ้าเกิดคนที่เพิ่งเริ่มต้นนั่งสมาธิเราไม่สามารถนั่งเองได้อะนั่งไม่สามารถนั่งกับความเงียบเองได้ใช่ปะเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า guided meditation ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถนั่งแบบนี้ เขาก็จะมีเสียง
โอ้โห
เขาก็จะแบบพูดกายว่าโอเคอันนี้เป็นเวลาที่ให้เราผ่อนคลายนะ แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนเสียงบรรเลงนิดหน่อยที่พอทำให้เราแบบมีสมาธิอ่ะเออได้ด้วย
เฮ้ย
แล้วก็
แล้ววัดได้ไหมว่าแบบเหมือน อันเนี้ยสมาธิจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีเลยว่าแบบว่า
มันวัดได้
heart rate เราเท่าไหร่
อ่า
เออเพราะว่า
แล้วปกติถ้าทำสมาธิมัน heart rate มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
จริงๆ เราว่าต่ำกว่า100ก็โอเคนะ
อืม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 
เออแต่ว่าก็อาจจะแล้วแต่แหละ คือมนไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น คือยิ่งเราไปโฟกัสกับ performance ในการนั่งสมาธิอะเรารู้สึกว่ามันยิ่งเป็นการโฟกัสที่ผิดจุด แต่ว่าเราจะโฟกัสว่าแบบตอนที่เรานั่งอะเรา รู้สึกยังไง
อืม
แบบว่าถ้าเกิดวันไหนเราเครียดมาก เราจะรู้เลยว่าเรานั่งแล้วเราฟุ้งซ่าน เราไปคิดเกี่ยวกับสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้ว
คิดถึงงานบ้างคิดถึง
อื
feedback คิดถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ม ใช่ อะไรที่เรากังวลอยู่มันจะขึ้นมาทันทีเลย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับการนั่งสมาธิก็คือแบบเราได้กลับมาใช้เวลากับตัวเองจริง ๆ แล้วก็เทคโนโลยีอะสมัยนี้มันช่วยให้เราทำสิ่งดีๆ ได้ง่ายขึ้น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออ why not
อืมอืม
ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ใช้เยอะมากๆจริงๆ
แต่รักอะเคยใช้สมาร์ทวอทอะแล้วคือมันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะตอนนอนอะนอนไม่ได้
หึ
เพราะว่าเขาสั่นตลอดเวลาเหมือนปลุกให้เราตื่นอะเพราะว่า heart rate อะต่ำเกิน
หรอ
เออรักเลยใส่นอนไม่ได้คือตอนแรกอะอยากวัดว่าตัวเองนอน พอไหมเออนอนโอเคไหมไม่ได้เลยตื่นทั้งคืนสั่นแบบงูงู
Deep sleep ไหม โอ้ย ลองใหม่นะลองใหม่ลองใหม่
อย่างนี้เลยอะแบบปลุกอะ
แต่ว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะแบบต้องไปดูเรื่อง setting หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออแต่ว่าเออจริงๆ
เออ
เรื่องการ track การ sleep score คือดีมาก นี่ใช้ประจำเหมือนกัน คือเราจะรู้เลยว่าแบบช่วงไหนเราเครียดเราก็จะต้องแบบอ่ะกลับมาดูแลสุขภาพได้แล้วนะ ต้องผ่อนคลายก่อนนอน คือนาฬิกามันจะเหมือนมี report ให้ทุกวันนะว่าแบบเออเธอนอนแล้วเป็นยังไงคำแนะนำสำหรับการดูแลสุขภาพคืออะไร
อืม อืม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 อ๋อตัวนี้คือตัวที่อยากป้าย
อืม
คือเป็นสูตรที่ไม่ใช่เป็น blazer ที่เรารู้สึกว่ามัน สมมุติรักใส่ชุดออกกำลังกายข้างในแล้วก็จะเอาตัวเนี้ยทับได้
อืม
หรือรู้สึกว่าวันนี้ใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ยอยากเป็นทางการหรือแบบขี้หนาวอะไรเงี้ยก็จะใส่ได้คือใส่ตลอดเลยของอแม
อืม ของอะไรคะ อืม
แล้วรักว่ามันใช้งานได้เยอะมากถ้าใครอยากมีสูท oversize สวยๆอ่ะของอแมเขาทำดี
อืมอ่ะแม่ทำ basic ดีหลายหลายชิ้นนะใส่แล้วร้อนปะ
ใช่ใช่ใช่รักว่า ไม่ร้อนเลยค่ะไม่ร้อนแต่ว่าถ้าขี้หนาวอ่ะก็จะมีความไม่หนาว
อืม
เอองงไหม คือระบายอากาศได้ดีแต่ไม่ร้อน
อ่า อ่าอ่า
แต่
ใส่แล้วไม่อึดอัดอ่ะอืม
ใช่โอเคประมาณนั้นแหละ
เราเหลืออีกกี่ item
รักเหลืออีกหนึ่ง
โอเคอ่ะ final อันสุดท้ายที่เราอยากจะแชร์ก็คือแน่นอนเป็นหนังสือนะคะ คือจริงๆเป็นคนที่แบบพยายามอ่านหนังสือตลอดเวลา แบบว่าเราจะตั้ง goal ทุกปีว่าเราอยากจะอ่านหนังสือให้ได้ week ละเล่ม ซึ่งส่วนมากเป็นไปไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็จะพยายามอ่ะอย่างปีนี้ต้นปีนี้รู้สึกว่าได้รู้สึกว่าตั้งใจอ่านมากแล้วก็ทำได้ดี อย่างปีนี้ผ่านมา 6 สัปดาห์แล้วเราอ่านไป 4 เล่มแล้ว และอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งใน 4 เล่มนั้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอ่านหนังสือของ Vex King อยู่แล้ว Vex King เขาจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องแบบ จิตวิทยา มีเรื่อง trauma มีเรื่องของ spirituality เรื่องจิตวิญญาณต่างๆ แต่ว่าเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่ 3 แล้วมั้งที่เราอ่านของเขานะคะ จะเป็น Things No One Taught Us About Love เป็นเขียนเกี่ยวกับความรักหมดเลย คือไม่ว่าจะเป็นแบบความรักกับ คุณพ่อคุณแม่ ความรักกับคนรัก ความรักกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้จักความรักในหลายแง่มุมมาก แล้วก็ทำให้เราได้กลับมาคิด reflect ตัวเองว่าเราอ่ะแบบเราเป็นคนรักที่ดีหรือยังอยู่นะ
แต่ทึ่งกับการที่อาทิตย์หนึ่งอ่านได้เล่มหนึ่งได้แหละ ปีหนึ่งฉันยังอ่านไม่ได้เล่มหนึ่งเลยแต่จะพยายามวันนี้มนซื้อหนังสือมาให้ด้วย
เรา
เดี๋ยวเราจะพยายามอ่านให้ได้ปีหนึ่งหนึ่งเล่ม
โอ้โหเดือนละเล่มก็เดือนละเล่มเถอะ
โอเคอันสุดท้ายของรักอาจจะแบบขอโทษด้วยนะมันเน้นไปทาง beauty อ่ะเพราะว่าแบบ มันใช้ทุกวันด้วยแหละ
เรามันสาย beauty อยู่แล้ว
อ๋อ ลืมบอกไปรักลืมถามว่าอย่างเราไปฟังคลิปของมนมาเนาะมนบอกว่ามันจะมีทั้ง needs กับ wants
อืม
ไอของที่มนเอามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็น needs หรือ wants
คือจริงๆจะบอกว่า นอกจากที่เราพูดในคลิปแล้วเรายังมีอันอื่นมาด้วย เราจะยกตัวอย่างแล้วกันว่าอันเนี้ยเป็น wants แต่ว่ามันเป็น wants ที่ดีมาก คืออันเนี้ยเป็นปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ mist เท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ติดทน แต่อันนี้เป็น mist ที่แบบมันหอมมาก แล้วมันติดทนมาก แล้วมันใช้ได้ทั้ง body ทั้ง hair แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นต่อชีวิตไหมก็ไม่ แต่ถามว่า
มีแล้วชีวิตดี
มีแล้วชีวิตดีไหมดีเลิศ
เหมือนกันอย่างที่รักบอกคือกระเป๋าอ่ะมันก็ไม่ได้ <laughs> need แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีแล้วมันชีวิตมันดีแล้วมันใช้ทุกวันแล้วมันคุ้ม
คือสำหรับมนรู้สึกว่าเราอะอย่าไปทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ตัวเองไม่มีความสุขมากในการใช้ชีวิตแบบที่ sustain คือสำหรับมนเนาะมนมาสายที่ ออกแนว sustain หน่อยละกัน คือเรารู้สึกว่าถ้าเราใช้อะไรอ่ะเราจะใช้ให้คุ้ม
อืม
ถ้าเกิดเราตัดสินใจจะซื้ออะไรสักอย่างแล้ว คือมันแพงได้นะ เราซื้อของแพงเหมือนกัน แต่ว่าเราใช้มันคุ้มไหมล่ะอย่างเช่นมือถือเงี้ยก็4-5
อืม อืม
หมื่นนะ ไม่ได้ถูกๆ
อืม
แต่ว่าเราใช้มันทั้งการทำงาน เราใช้ทั้งแบบคุยโทรหาแม่บาบาบาใดๆ หรือว่า อย่างสมาร์ทวอชอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใส่เพื่อสุขภาพ ดูแคลอรี่ที่เรา burn ดูการนอนของเราไม่คุ้มตรงไหนสำหรับเราสุขภาพมาอันดับหนึ่ง
อืม และอย่างสุดท้ายของรักที่
คุ้มมากเยินสุดๆ
อันนี้
Tom Ford
อาจจะมองผิวเผินว่าเป็นวอนหรือเปล่า
อืม
แต่อันนี้จะบอกเลยว่าทุกคน need
<laughs>
ทุกคนคือมันถ้าเราจะต้องมี blush on ดีๆสักอันหนึ่ง
อ๋อ
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้มค่าที่สุดอย่าง Tom Ford มันก็ไม่ได้ถูกเนาะ
อ่า
แต่อันเนี้ยใช้คุ้มแบบใช้ทุกวัน
อ่ะทุกวันจริง <laughs>
ใช้ทุกวันคือมันดีมาก อันนี้เป็น Tom Ford นะคะ สีเบอร์ 02 Love Lush คือแบบ
ออกแนว coral หน่อยๆ
ออกแนว coral แล้วก็มันจะมีประกายนิดๆคือ เข้ากับทุก undertone เลย ไม่ว่าจะเป็น cool tone warm tone ได้หมด แล้วว่าอันเนี้ยดีจริงๆ
คิดดูว่าเป็นสีที่ beauty blogger อันดับ top hit pan อ่ะเธอคิดดูแล้วกันเธอคิดดูเอาเอง
เธอมันดีมาก มันดีสุดๆแน่ละค่ะ need ของฉัน
เย้
อ๋อขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูจนจบ อ่ะหวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้นะคะ
เออ
โอเค วันนี้รักและมนลาก่อนค่ะ อยากได้คอนเทนต์อะไรดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับแบบสุขภาพอะไรเงี้ย
อื ม
ไปตามช่องโมนาเมซองได้เลยนะคะ
โมนาไมซงนะคะ
โอเค วันนี้ลาแค่นี้ค่ะ บาย
บาย